สวัสดีครับ พบกับช่องศิลปะง่วงๆกันอีกแล้วนะครับ มันก็ต้องง่วงแหละ เพราะทุกอย่างถ่ายทำตอนกลางคืน นี่ วันนี้ผมมีกิจกรรมสนุกๆมาอีกแล้ว เรียกว่าเป็นภาค2ของคลิปเมื่อเกือบ2ปีที่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเพนท์ผนังกันครับ นั่นแหละ ผมเคยทำท่าจะไม่เอาแล้วกับการเพนท์ผนัง เพราะมันเมื่อยจริงๆกว่าจะเสร็จ แต่ทุกคนครับ ความเข็ดมันไม่มีอยู่จริงหรอก เหมือนตอนที่เราไปเที่ยวในที่ที่มันลำบากลำบาก พอเรารอดกลับมาเราก็จะบ่นว่าครั้งเดียวพอไม่เอาแล้ว แต่พอเราหายเมื่อย อะไรๆที่เคยพูดไว้เราก็จะลืมมันหมดแล้ว วันนี้ผมมาพร้อมปากกาเมจิก 2-3 แท่ง แล้วก็มีผนังว่างๆอยู่แผงหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาละเลงกันให้เต็มที่ไปเลย เราจะวาดเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะหมดที่วาด วันนี้กติกามีแค่นี้ครับ ง่ายๆ วาดอะไรก็ได้ที่ชอบที่ชอบ คล้ายว่าเรายกกิจกรรมที่เคยทำบนหนังสือเรียนในวันที่เรารู้สึกเบื่อๆ เปลี่ยนที่ใหม่มาเป็นตรงผนังนี้แทน เราจะลงหมึกจริงไปเลยนะ คิดซะว่ากำลังถือดินสออยู่นั่นแหละ ไม่ต้องวางแผนอะไรล่วงหน้า ไม่ต้องคิดหน้าคิดหลัง ไม่ต้องมียางลบ ไม่ต้องมีแบบ ไม่ต้องมีอะไรเลย มาแบบงงๆว่างๆ แล้ววาดไปตามจินตนาการ เมื่อก่อนนานแล้วแหละ ผมไม่รู้ว่าการวาดแบบนี้มีชื่อเรียกด้วยนะ แต่พอไปค้นดู เขาเรียกงานแบบนี้ว่า Doodleart อ่านดูคำนิยามคือเป๊ะเลย มันคือกิจกรรมสุดฮิตสมัยเรียนของผมเลย นี่นะ มันก็จะดูสเปะสปะ จับอะไรมาชนกับอะไรไม่ได้เลย ไม่มีคอนเซปต์อะไรทั้งนั้น ภาพที่ออกมาจะเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นวาดเส้นอะไรอยู่ และเส้นเส้นนั้นมันจะต่อเป็นรูปอะไรได้บ้าง เอาจริงๆ คนวาดก็ยังไม่รู้ว่ากำลังจะวาดอะไรเหมือนกัน ว่ากันว่า Doodleart มันคือการจดบันทึกความว่างเปล่าในหัว ให้มันดูเป็นรูปธรรมที่คนอื่นสามารถมองเห็นได้ แต่รูปธรรมที่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นภาพที่ค่อนไปทางนามธรรมนั่นแหละ เพราะว่ามันคือสิ่งที่ไหลออกมาจากจินตนาการ นึกอะไรได้ก็วาด อยากวาดอะไรก็วาด ครั้งนี้ผมเลือกใช้ปากกาเมจิกแทนสีอะคริลิก เพราะรู้สึกว่าการวาดแบบนี้อุปกรณ์มันต้องพร้อม ถ้ามัวใช้พู่กันจุ่มไปวาดไปจินตนาการมันขาดตอน แล้วอีกอย่าง ถ้าใช้พู่กันมันบังคับเส้นยากกว่าเยอะ ผมอยากให้มันออกมาง่ายๆ ไวๆ เหมือนตอนที่เราวาดเล่นบนกระดาษอะนะ มันก็ต้องปากกาเมจิกนี่แหละ จริงนะ วาดวาดไปผมเองก็ยังไม่รู้เลยว่าจะมีอะไรออกมาบ้าง ยอมรับว่าความรู้สึกมันจะต่างกับการวาดเล่นบนกระดาษนิดหน่อย มันก็จะดูเกร็งๆนิดนึง เพราะว่าบางจังหวะเราก็จะเผลอลุ้นไปไม่รู้ตัว ถึงแม้ว่านี่จะเป็นการวาดเล่นๆ แต่มันก็จะติดผนังไปพักนึงเลยไง กลัวไม่สวยครับ วาดเล่นบนกระดาษ อย่างมากก็แค่ปิดหนังสือ ไม่ก็ฉีกทิ้งไปก็ไม่เห็นแล้ว พอวาดลงผนัง สวยไม่สวยมันก็ต้องทนดูนะ เลยเป็นการวาดเล่นที่รู้สึกว่าตัวเองเอาจริง <laughs> สำหรับภาพที่ออกมา พอมาดูดีๆก็รู้สึกกลัวนิดๆ คือบางทีเราก็ไม่อยากให้ใครรู้หรอกว่าเราคิดอะไร รู้สึกยังไง ด้วยความที่ว่าตอนวาดไม่ได้คิดอะไร ดังนั้นสิ่งที่ออกมา มันจึงออกมาจากหัวเราทั้งหมด ภาพที่เป็นภาพ บางอันมันเป็นเรื่องที่มันหลบอยู่ลึกๆในใจ หรือสิ่งที่กำลังสนใจ ลายเส้นอิสระต่างๆที่วาดออกมา มันก็บ่งบอกสภาวะจิตใจ อารมณ์ หรือความรู้สึกได้เหมือนกัน บางคนอาจมองว่าการวาดแบบนี้ดูเหมือนว่าจะไร้สาระ แต่เขาบอกว่ามันมีประโยชน์นะ เขานี่ใครก็ไม่รู้ แต่ผมเคยอ่านเจอ มันเป็นการ เขาเรียกว่าฝึกจินตนาการอะ ฝึกแล้วได้อะไร นั่นสิ แต่เขาบอกว่าเป็นการให้สมองได้ออกการบริหารแบบเบาๆ ก็นะ มนุษย์เรานำศิลปะมาใช้ในการบำบัดมานานแล้ว การออกท่าบริหารแบบนี้ ก็อาจจะช่วยกระตุ้นอะไรบางอย่างได้ละมั้ง ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ อย่างน้อยๆ มันคลายเครียดได้ครับ ข้อนี้ confirm ว่าใช้แน่นอน เพราะตอนสมัยเรียนตามหน้าหนังสือผมมีแบบนี้เพียบเลย ก็ยังไม่เต็มนะ พื้นที่มันใหญ่กว่าสมุดเยอะ ใหญ่กว่าที่คิดเยอะ เราก็จะวาดมันไปเรื่อยๆจนจบคลิปนั่นแหละ อ๋อ บอกก่อน ภาพนี้ผมตั้งใจจะลงสีด้วย แต่ยังไม่ใช่ EP นี้นะ เพราะคลิปมันยาวเกินไปแล้ว เดี๋ยวทำแยกต่างหาก EP ไหนก็ไม่รู้นะ แต่ว่าน่าจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ ปล่อยไว้แบบนี้ผมก็ยังชอบอยู่เหมือนกัน ไว้ถ้าเบื่อเราค่อยมาลงสี แล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ ฝากติดตามกันด้วย ใครยังไม่ Subscribe กด Subscribe ให้ก่อนนะ จะได้มาเจอกันอีก วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ